สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ในช่อง BT On Tour อีกแล้วนะครับ วันนี้มาในรายการ BT Review เสื้อบอลนะครับ อี พี สอง แล้วนะครับ วันนี้เป็นตัวนี้นะครับ ปตทระยอง เอฟ ซี นะครับ หรือว่า พี ที ที ระยอง เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้สาเหตุที่ผมนำมาเป็น อี พี สอง นะครับ มีความพิเศษอยู่นั่นก็คือ ด้านหลังครับ เป็น match worn นะครับ ของน้องชินวัตรวงชัยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกๆท่านได้รับฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องเกริ่นก่อนว่า เป็นเสื้อฤดูกาลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ฤดูกาลนั้น พี ที ที ระยองนะครับ มีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งด้วยนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็ไม่ได้เลื่อนชั้นนะครับ ก็จบอันดับที่ห้านะครับ พลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายนะครับ สาเหตุที่ผมได้ match worn ตัวนี้มานะครับ จากน้องชินวัตรวงชัยนะครับ ก็เพราะว่า ผมนะครับไปออกหน่วยปฐมพยาบาลข้างสนามนะครับ ในแมตช์ที่เจอลำปาง เอฟ ซี นะครับ คือลำปางนะครับ เปิดบ้าน สนามหนองกระทิงนะครับ ที่จังหวัดลำปางนะครับ พบกับ พี ที ที ระยองนะครับ หลังจบเกมน้องก็ถือเสื้อมาให้นะครับ ก็ขอบคุณน้องเป็นอย่างมากนะครับ เรามาดูที่ตัวเสื้อกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเยือนนะครับ เป็น away jersey นะครับ ฤดูกาลนั้น พี ที ที ระยองนะครับ ใช้เป็นแบรนด์ ซักกะนะครับ ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ คือแบรนด์เป็นสัญชาติไทยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ ทีมเยาวชนของ ญี่ปุ่นด้วยนะครับ หากใครสนใจก็เข้าไปดูใน Facebook ของเขาได้นะครับ เขาออกแบบเสื้อมาได้สวยดีนะครับ ผมว่าคือเป็นเสื้อสีขาวนะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอปกนะครับ มีกระดุมด้วยนะครับ หากนักเตะ คนไหนนะครับใส่ คอตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือน เอริกคันโตนาเลยนะครับผมว่า ก็เท่ไปอีกแบบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระดุมนะครับ แล้วก็มี ผ้าปิดกระดุมด้วยนะครับ ออกแบบมาได้สวยดีนะครับ ตัวโลโก้ของแบรนด์ก็จะปักนะครับส่วนโลโก้สโมสรนะครับก็จะเป็นปักเช่นกันนะครับเป็นโลโก้ลูกลูกฟุตบอลนะครับสีแดงแล้วก็มีเพลิงนะครับ บ่งบอกฉายานั่นก็คือพลังเพลิงนะครับ ส่วนตัวผู้สนับสนุนก็จะเป็นเฟล็กนะครับเฟล็กสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เฟล็กนะครับ แล้วก็ความพิเศษก็คือถ้าเป็น match worn นะครับแมตช์ที่ใส่ลงแข่งนะครับเขาก็จะมี โลโก้ประจำการแข่งขันด้วยนะครับก็จะเป็นศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับหรือว่า เราเรียกสั้นๆว่าไทยลีกสองนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นเฟล็กผู้สนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ตัวปักนะครับ ก็จะเขียนว่า พี ที ระยองแล้วก็ โลโก้แบรนด์นะครับแล้วก็เป็น authentic นะครับก็คือสำหรับ นักกีฬาสวมใส่นะครับ ตรงด้านข้างทั้งสองข้างนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขาก็ตัดชายขึ้นมานิดนึงนะครับเผื่อแบบ อาจจะสวมใส่สะดวกขึ้นนะครับ เผื่อใครตัวใหญ่ๆหรือว่าสะโพกใหญ่ๆนะครับ เสื้อมันก็จะพอดีกับตัวเรานะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ ตรงนี้ก็จะเป็นผู้สนับสนุนของสโมสรนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าอยู่ในเครือปตทนะครับก็เป็นคาเฟ่อเมซอนนะครับ เนี่ยครับ match worn ก็จะเป็นชื่อนักเตะนะครับชินวัตรนะครับหมายเลขสิบหกนะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันครับก็จะเป็นเฟกเช่นเดียวกันก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับ ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด นะครับ พี ที ที ระยองนะครับจบอันดับ ในไทยลีกสองนะครับด้วยอันดับห้านะครับก็พลาดการเลื่อนชั้นอย่างน่าเสียดายนะครับแต่ฤดูกาลถัดมานะครับฤดูกาล สองพันสิบแปด นะครับ พี ที ที ระยองนะครับก็สามารถทำแชมป์ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบนะครับแต่ฤดูกาลถัดมานะครับอยู่บนลีกสูงสุดได้หนึ่งฤดูกาลนะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับก็คือ สโมสรเนี่ยครับ แล้วก็ผู้บริหารนะครับ ก็พักทีมไปนะครับ ไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ เป็นที่น่าเสียดายอย่างมากนะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ แฟนปตทระยองนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างกันได้นะครับ แล้วก็ใครดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ ให้ช่อง BT On Tour ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเสนอ คลิปวิดีโอดีๆ หรือว่าเสื้อฟุตบอลดีๆออกมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ ในใจลึกๆแล้วก็หวังว่าอยากให้น้องชินวัตรนะครับ ชินวัตรวงชัยนะครับ ก็อยากให้น้องมันติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า น้องเนี่ยครับก็เคยเตะฟุตบอลด้วยกันนะครับ เคยเล่นฟุตบอลด้วยกัน ก็อยากเห็นคนใกล้ชิดนะครับ อยากอยากเห็นคนใกล้ชิดติดทีมทีมชาติสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจเอาใจช่วยน้องมันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ